เนี่ยก็ทุกคนวันนี้ช่อง Mixtory mïx นะผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม Granny นะผมวู้ฮู้ อุ้ยหมีจะไงนะ โอเคนะวันนี้ก็จะไม่ได้เปิดหน้านะผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกมตามปกตินะครับผมมา เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยเอ่อใช่โมโนมอลแล้วก็ยับประมาณนี้ ไปนะทุกคนไปไปเสียง วันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะผ่านทางไหนนะฮะวันนี้ก็รอดูไปก่อน โอ้หนังสือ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 เจอหนังสือเจอหนังสือ ซื้อมา โอเค มาละมาละมาละ ไปหนึ่ง เอ้แกหัวงอกนี่มาละ เฮ้ย เข้าไปสองสองโอเคหมายเลขสอง โอเคติดไรติดไรติดไรเฮ้ย อุ้ยคาคีคาคีสวยสวยสวยคาคีมา อันนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรมีแต่เท็ดดี้ โอเคไป เราไปด้านล่างดีกว่า ฟึบ ไม่มีของ มีรูปโอเค ลงไปลงไปลงไป อันนี้คลิปก็ถ้าเกิดสมมติมันมีปัญหาอะไรก็โอเคอย่า แม่งด่าผมนะพอดีว่าผมเปลี่ยนโปรแกรมอัดเฉยๆนะ ปกติผมจะใช้ของไอ โปรแกรมอ่ะอัดที่ผมไปโหลดมาจาก Play Store นะแต่อันนี้เป็นของเครื่องผมเองนะอยากลองใช้ดูเผื่อใช้ดีนะ
โอเคครับทุกคนผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมเติมจากตะกี้นะครับคือที่ผมเปลี่ยนโปรแกรมอัดเพราะไอโปรแกรมอัดเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหาทางด้านเสียงเยอะเช่นหนึ่งเสียงเกมดังดังกว่าไมค์สองหลายครั้งเสียงตัวเองชอบชอบหายในหลายๆครั้งนะฮะถ้าที่ทุกคนดูในคลิปเก่า เลยอยากลองใช้ใช้อีกใช้โปรแกรมที่มันมันแถมมากับตัวเครื่องแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคือเสียงเสียงไมค์กับเสียงเกมไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่แล้วก็เอาเป็นว่าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าผมจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะเจ็บคอนะอ่ะไปเราไปดูคลิปกันต่อไป
ซ่อนหลังประตูแป๊บหนึ่ง รอมันมาก่อน รอ ปักงอกนี่มาก่อน มาละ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  ไอ้เท่าเท่าหัวงอกเอ้ยเออเลยไปไม่ได้เป็นผู้ชายนี่หว่าเป็นผู้หญิง ไอ้งอกเอ้ยไอ้งอกไอ้งอก เจอกู มา ให้สมหน้า ไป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 ละ กดตี เดี๋ยวโดน ฟึบฟึบอ่ามา โอเคเดี๋ยวผมหาของอันนี้ก่อน ไม่มี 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 อีเวนต์โอเค ปัจเจปัจเจมี สวยชุดสวดปืน เอามามามา เอาเก็บเอาเลย ไปไป ฟึบฟึบ โอเคไม่มีของโยนลงไปก่อน ซึ่งเรามีอาวุธเพียงอย่างเดียวที่อยู่ในมือก็คือค้อนนะตีมันไม่ได้ด้วยได้แต่งัดไม้ กำ ลงไปโยนลงไป เออนั่นแหละนั่นแหละโยนลงไปโยนลงไป มีเนื้อ โอเคมาไม่นี่แล้วกันเพราะยังไงเราก็ต้องตัวนี้นะ ของโคตรดี เวละเวละ สวัสดีครับคุณยายแล้ว เละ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  โจโจโจ นี่นี่นี่โยน ท้าทายอำนาจมืดท้าทายอำนาจมืด อ้าว สครูไดเวอร์ลงมาถังน้ำมันไม่ลงมาด้วย เวทละอันนึง ขัน มีอะไรเพี้ยว สวย โอเคเราลงมาก่อน มา ลงไป โอเคเอามันว่า ดูจากของแล้วผมว่าผมออกหน้าบ้านดีกว่า มีรีโมทตัวนี้โอเค นะเดี๋ยวเราออกหน้าบ้านนะอันนี้ไม่ได้เตรียมสคริปต์แต่อย่างใดนะทุกคน ผมผมจะไม่รู้เลยผมจะผ่านทางไหน ไม่รู้เปิดซีดสวย หายไปไหม ได้หานกมาแล้วไปไปเลี้ยงนก ไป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  วันนี้ก็จะดูพูดน้อยหน่อยนะทุกคนคือผมไม่มีอะไรจะพูดออนตรงเลยไม่มีอะไรจะพูด ตีน มี น็อต เอ้ยฟันเฟือง อ้าวเชนคัทสวย ของโคตรดี รอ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  ไป เอ่อ เราเรารีบไปงานไม้ก่อนรีบไปงานไม้ โพ ไอจิตเอามาทำไม ฮัลโหลเอามาทำไม เดี๋ยวค่อยมาหาแล้วกันกลัวนี่แม่งเดินมา ไปโยนลงไปด้านล่าง โดดลงไป เอ้ยไอ้งอกเมื่อไหร่มึงจะมาลงมาเนี่ยเอ้ยรอหน้านะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีสูตรในการนี่อยู่ ฟึบ เรียบร้อยไปได้ เอ้ยแล้วกูจะปิดประตูหาตัวเองแล้วปะ อ้าวมีทั้งโค้ดมีทั้งอะไรครบเลย อ่า โค้ดก่อน
Do you want to play hide and seek?
สเปรย์มาสเปรย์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  ไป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 รีบขึ้นไปด้านบนดีกว่า ชึบ ตกลง ไป
Do you want to play hide and seek?
มาแล้วมาแล้วไปดิไปดิในจริงก็มาดิ อยากมามา มาดิมาดิใครเร็วกว่าใครเร็วเออไอ้ห่ามันวางกับดัก ทุเรศ เอามาทำไม โอเคไม่น่าทันแล้วแหละ โอเคสงสัยเราน่าทำช้าขึ้นไป มาดิ มา มี สวย หลังก็ไปหลังก็ไปเออหลังก็ไป ให้กูกลับเข้าไปเอาของก่อน ฟันเฟืองฟันเฟือง ฟันเออทุกคนฟันเฟืองผมอยู่ไหนนะอยู่อ๋ออยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ห้องนี้เออใช่ เกือบลืม ฟันเฟืองมา ลงมา คิดว่าจะได้อะไร ไม่รู้ เอานี้ก่อน แปะไว้แปะแปะไว้ มาหยิบมาคลิปนี้น่าผมดูทรงแล้วน่าจะเป็นคลิปที่นานที่สุดในช่องเราแล้วผมมารอดูกัน ถ้าจบไปก็จบไปถ้าจบช้าก็ตามนั้นฮะ มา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 เร็ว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  เฮ้ยตีติด ปึ๊บได้อะไรได้อะไรได้อะไร สวยมัสคีสวย อย่ามายัง มาอะยัง ไปงอกละ วางไว้ ตอนนี้ผมน่าจะเหลือเป็น padlock key ใช่ ผมว่าอยู่ด้านล่างนั่นแหละ แต่เดี๋ยวผมต้องย้ายของมาก่อน ย้ายสัมภาระชั่วคราว ซิ่งไปเลยครับน้องสาว ไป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 สเปรย์สเปรย์สเปรย์ลูกพ่อช่วยพ่อด้วย ฉีรัดแม่ง สักครู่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 โอเควางดีละสวย เปี้ย นี่หาพ่อ ของของ ลืม โยนลงไป บอดแล้วชิบหาย มาดิ คิดว่าฉันกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก่อนเลยนะก่อนที่เราจะบ่นอะไรสักอย่างนึงอะเรารีบย้ายของลงไปก่อนก่อนที่มันจะสวนทวารเรา เร็ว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 ลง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  มาเรียบร้อยลงแล้วอ้าว weapon key สวยเดี๋ยวของดี โยนลงไป เดี๋ยวก็โยนลงไปด้วย มาตรงนี้ มา เอา weapon key ไว้นี่ก่อน เราจะลดก่อน ฐานทัพลับเรานะ เปี้ย หาของก่อน ใกล้ๆ เอ่อ เอาแข้งมา สามสองค่อย มาไปตรงไหนมานะ แต่ว่าไปตรงนู้นแน่เลย ดูเสียงนะ ไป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  โยนลงลงไป มีของไหม part of shotgun สวย แล้วน่าจะเหลืออีกชิ้นส่วนเดียวมั้งไอตัวยิงอ่ะเออ อ้าวเวล ไอ้ witch handle เออที่หมุน ที่หมุนวาน้ำนะ ที่ตักน้ำอ่ะง่ายๆ เสือนมาเลย เดี๋ยวครับเนี่ย ใครมาเตะเนื้อเล่นวะ มันอยู่ไหนนี่ หมายเลขสองใช่ไหม ใช่ ตูรีบให้กูเนี่ย ไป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 เปิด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  ได้อะไร Special Key มาแต่เอาหมดอะตอนนี้เอาหมดอะ <laughs> มีของอะไรเอาหมดอะตอนนี้ โลภโลภโลภ สวัสดีครับ แม่ไม่มีใครอยู่ครับ ไป ไป ไปได้แล้วโว้ย ทำไมมันหยุด หลังก็มาไหมเนี่ย แม่หลังก็มานะ เออนั่นแหละ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนมีอะไรบ้างอ่ะมีชิ้นส่วนปืน ช็อตกัน
เดี๋ยวไปต่อ
อ๋อเลี้ยวขวาโอเค ขอ screwdriver ก่อน โอเคไปทางโน้นไปทางโน้น ไปขันตรงนี้ก่อน คนละขันโว้ย หัวเทียนเอามาทำไม เอาเราโชว์กันมา สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีทำอะไรได้อะเดี๋ยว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  เขาเรียกเล่นลิ้นเขาเรียกเล่นลิ้น จดไป โยนไปก่อนโยนไปก่อนโยนไปก่อน มาดิมาดิ ใครยังไวกว่ามาดิมาดิ ฟึบ ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนมาหนึ่ง ปิดประตูรถเล่นด้วยมาดิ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  มาดิ โป้ง <laughs> easy หนูไปน้อง ไปไปไป ถือปืนไปด้วย เพราะผมไปแก้ปริศนาไอ้ตรงหลังบ้านก็ดีกว่าไอ้ไอ้เนี่ยผมไม่ได้แตงโมแน่เลยแตงโมมีสิทธิ์มี padlock ฉะนั้นไปไปเอา ตอนนี้เหลือแค่ padlock อันเดียว ก็เสร็จแล้วแล้วใช่เดี๋ยวผมเอาตุ๊กตาหมีเอเซเนน่าไปไว้ด้านบนอีเล้งเราอะ หนึ่ง ไป ไหนมีอะไรมีแตงโมเปล่า ขอแตงโม ไปละ หยิบระยะนี้ไม่ได้ นิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง perfect perfect มาไปเรียบร้อย ชึบ สวย padlock โอเคกูออกแล้ว ไหน อยู่ใส่ ใส่รถใส่หมอกไปไป ไปไหนไม่เกิด เกิดแล้วมั้งเดี๋ยวไปเสร็จกัน อีกที มาแล้ว ใกล้ๆหน่อย อืมนั่นแหละอุ้ยหูจะแตกหูหู ขอลดเสียงก่อนหูจะแตก ดังชิบหาย ลดเสียงก่อนนะครับเพื่อรักษาสุขภาพหูของตนเองนะครับไม่งั้นแล้วก็หูแตกแน่ อุ้ยมีเสียงหัวใจด้วยอุ้ยน่ากลัวมากเลย ไปไปไปรีบรีบเอาไปวางก่อนก่อนที่ไอ้ปัญญาอ่อนนี้มันจะเกิด เกิดไอ้งอกเนี่ย ไป เอ้ย เอ้ย มาดิ สวัสดีเล้ง สนใจมาเป็นเล้งอีกรอบนึงป่ะ ไม่ต้องห่วงครับบริการฟรีครับจับทำเล้ง ยายใส่ยายเกิดยัง เกิด มาเนี่ย มาสักทีเถอะกูขอร้องกูขี้เกียจล่อ มาแล้วได้เสียงเท้าแล้ว สวัสดีครับ มา ยาย กูไปนะกูขอไปดูหมอลำก่อนไปละ อู้จบแล้วโว้ย ดู ending ก่อนไปดู ending ก่อนไป โอเคนะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลูกดูเหรียญผมเพื่อจะคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับเพื่อจะจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับเสียๆทุกคนผมไปละบาย